สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นะครับ วันนี้ผมได้มาร่วมงานวิ่งนะฮะ ใน งานวิ่ง คนอำเภอพญาเม็งรายนะครับ ชวนวิ่งนะครับ ซึ่งรายได้ในการ สมัครวิ่งครั้งนี้นะครับ เพื่อนำไป เป็นทุนสนับสนุนช่วยเหลือ โรงพยาบาล ประจำอำเภอนะครับ อำเภอพญาเม็งรายนะครับ สถานที่จัดนะฮะก็จะเป็น บริเวณวัดห้วยปลากั้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็คือทางโรงพยาบาลก็ ขอความร่วมมือจากทางวัดนะครับ เนื่องจากเส้นทางวิ่งตรงนี้จะเป็นเส้นทางตรงนะครับ เส้นบายพาส สะดวก แก่การจัดระเบียบ จราจรนะครับ ผมก็ได้เข้ามาร่วมงานวิ่งครั้งนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เป็น เวทีนะครับสำหรับมอบรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมวิ่งนะครับ จัดตั้งอยู่บริเวณหน้าเจดีย์เก้าชั้นนะครับ ของวัดห้วยปลากั้งนะครับ ตอนนี้ประมาณตีห้านะฮะนักวิ่งต่างทยอยเข้ามาแล้วครับ งานวิ่งครั้งนี้มีสองระยะนะครับ คือระยะมินิมาราธอนระยะทาง สิบสอง กิโลนะครับ กับฟันรัน หก กิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่จัดตั้ง ตระหง่านนะครับ ให้ ชาวพุทธนะครับ เข้ามาไหว้สักการะบูชานะครับ การวิ่งน่าจะปล่อยตัวประมาณหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้ผมยัง วอร์มอยู่แถวบริเวณงานนะฮะ รูปแบบเสื้อการวิ่งนะครับ คนพญาพาวิ่ง ตรงนี้เป็นเหรียญรางวัลนะครับ ที่จะแจกให้กับผู้เข้าเส้นชัยทุกท่านนะครับ เป็นการวิ่งครั้งแรกนะครับ เป็นรูปของพ่อขุนเมงรายนะครับ พ่อเมืองของจังหวัดเชียงรายครับ งานวิ่งวันนี้นะครับ ทางผู้จัด จัดเสื้อ finisher สำหรับผู้ที่เข้าอันดับ หนึ่งถึงห้า นะครับ ในแต่ละ อายุนะครับ ช่วงอายุละสิบปีนะฮะ ท่านใดที่วิ่งเข้าลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ก็จะได้เสื้อ finisher ไปนะครับ แล้วก็น่าจะได้ขึ้นมารับ รางวัลบนนี้นะครับ เป็นรางวัลให้สำหรับนักวิ่งนะครับ ซึ่งเป็นงานการกุศลนะครับ ก็ไม่มีถ้วยรางวัลนะฮะแต่จะมีเสื้ออ่าเสื้อ เสื้อแจกให้กับนักวิ่งนะครับ เดี๋ยวติดตามบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ผมได้ร่วมในระยะ สิบสอง กิโลครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตามไปด้วยกันนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
วัดห้วยปลากั้งนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นจุดมินิมาราธอนจุดวกกลับนี่จะอยู่ที่หัวสนาม
ตอนนี้เป็นเจดีย์เก้าชั้นนะครับ
ที่ที่ หัวสนามบิน
ทางแยก
ทางแยก
ทางแยกเข้าปากทางเข้าสนามบิน
เชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาไหว้
อ่าค่ะตรง
แม่ฟ้าหลวง
สักการะ
นั้นเลย
แม่ฟ้าหลวง
วัดห้วยปลากั้งนะ
นะคะ
นะครับผม
ครับเชิญมาเที่ยวที่วัดห้วยปลากั้งได้ครับ
อันนั้นก็จะเป็นจุดวกกลับนะคะจุดวกกลับ
ทุกๆทุกๆการวิ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็จะมีจุดบริการนะจุดบริการน้ำน้ำดื่มนะฮะ
น้ำ จุดบริการน้ำและหน่วยปฐมพยาบาลโดย
เหล่านัก
ครับผม
ทีมพยาบาลของ
วิ่งเริ่มทยอยเข้ามาบริเวณงานแล้วนะครับ
เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอพญาเม็งรายนะคะ
จากการสำรวจรายชื่อเมื่อวานนะครับระยะมินิจะมีนัก
ระหว่างทางเราก็จะมี
กองเชียร์
วิ่งประมาณแปดร้อยแปดร้อยท่านนะครับ
ครับผมกองเชียร์มีคนคอย
สำหรับระยะฟันรันจะมีประมาณเกือบ
ดูแลเราตลอดนะเพราะฉะนั้นท่านวิ่งอย่างสบายใจนะวิ่งอย่างมีความสุข
สองพันคนนะครับ
<laughs> วิ่ง
วิ่งอย่างมีความสุขและก็วิ่งอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ที่บอกว่าปลอดภัยเพราะว่า ทุกหนึ่งกิโลเมตรนะคะจะมีทีมพยาบาล
การวิ่งงานนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ผม ได้ขยับเลื่อนชั้นอายุมาอยู่ใน
คอยวิ่ง เป็นเพื่อนท่านนะคะทุกหนึ่งกิโลเมตรมีทีมพยาบาล
ช่วงอายุสี่สิบถึงสี่สิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งสามารถ
เนื่องจากในวันสมัครเขาน่าจะนับตามปีพศเกิดนะฮะ
ให้การปฐมพยาบาลดูแลช่วยเหลือท่านตลอดระยะทางการวิ่ง
ก็ถือว่าได้รับเกียรติขึ้นมาเป็นผู้สูงวัยอีก
เราก็จะมี รถ
รถ
ระดับหนึ่งนะครับจากที่
ครับผม
มีรถ
สำหรับคอยดูแล
ปีก่อนซึ่งวิ่งเป็นครั้งแรกนะฮะอยู่ในช่วง
ดูแล ท่านที่
มีเขาเรียกว่า
สามสิบถึงสามสิบเก้า นะครับก็อยู่ในช่วงปลายของ
รถ คอย
อาจจะได้
ให้บริการเวลาฉุกเฉิน
ช่วงชั้นนักวิ่ง
อาอาจจะได้รับ
อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้าแล้วนะครับ
อุบัติเหตุ
ใช่
อ่าแต่ครับผมก็จะมีรถคอยบริการท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นท่านก็วิ่งอย่างมีความสุขนะ
ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บริเวณจุดปล่อยตัวแล้วนะครับ
นักวิ่งมินิมาราธอนสิบสองกิโลเมตรที่เพิ่งเดินทางมาถึงยังไม่ได้เช็คอิน
อีกไม่เกินสิบห้านาทีนะครับน่าจะปล่อยตัวแล้ว
ยกมือค้างไว้ครับ สักครู่เราจะทำการปล่อยตัวรุ่นมินิมาราธอนทั้ง สิบสอง รุ่นนะ สิบสอง รุ่น ประเภทชาย หก รุ่น หญิง หก รุ่น
เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิ่งระยะมินิ สิบสอง กิโลของผมสำหรับเช้านี้นะครับ เพิ่งเข้าเส้นชัยมันมาด พอได้ยินโค้ชบอกว่า เอ็ม ซี เข้าที่หก โอ้ขาอ่อนเลยครับ ชวดไปหนึ่งอันดับครับเพราะว่า เสื้อ finisher เขาจะแจกแค่อันดับที่หนึ่งถึงห้านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเป็นการวิ่งการกุศลนะฮะ ต้องไปฝึกเพิ่มกว่านี้อีกนิดนะครับ วันนี้ทำดีแล้วครับ สิบสองกิโลได้ pace สี่กว่าๆแต่ยังไม่ดีพอนะครับยังแข่งกับบรรดาพี่ๆรุ่นอายุสี่สิบ ต้นๆถึงสี่สิบเก้าที่ นักวิ่งที่วิ่งมานานไม่ได้นะครับผมเห็นแล้วฮะว่า แต่ละท่านนี่ รูปร่างกาย ทรงการวิ่งนี่ perfect นะครับ กลับไปซ้อมอีกนิดครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสามารถทำลาย New พี บี สิบกิโลได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต sync เข้า Strava ก่อนนะครับ นี่ครับกองเชียร์ ครับ และจากการที่ได้ sync ข้อมูลการวิ่งเมื่อสักครู่นะครับเข้ามาที่แอป Strava นะครับ วันนี้ก็ถือว่า ทำเวลาได้ตามที่ซ้อมนะครับ ได้ pace สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ แต่เนื่องจากผมถูกดันให้ ไปอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีนะครับซึ่งถือว่ายังเด็กมากกับช่วง นักวิ่งวัยนี้นะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยนักวิ่งรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เนี่ย ถ้าเป็นมวยนี่ต้องเป็นมวยแบบบ็อกเซอร์นะฮะ นักวิ่งเทคนิคนะฮะผมพยายามวิ่งจี้ตามยังไงก็ไม่ทันครับเพราะว่ารอบขาพี่ๆเขาทรงพลังแข็งแรงมากครับ ถ้าท่าทางการวิ่งอาจจะไม่ เป็นลักษณะอีลิทนะฮะเหมือนกับนักวิ่งกลุ่มขาแรงพวกอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะครับแต่ เป็นนักวิ่งที่เปี่ยมประสิทธิภาพนะครับวันนี้ผมเลยทำได้ดีที่สุดก็เพียงแค่เข้าลำดับที่หกของช่วงอายุนี้นะครับ ก็คงต้องไปฝึกฝน เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ในวันนี้นะครับนอกจากที่จะได้ เลื่อนชั้นมาอยู่ในช่วงอายุที่อาวุโสขึ้นนะครับ ผมก็ ยืนรอ ผู้ที่เข้าอันดับที่ หนึ่งถึงห้า เข้ารับรางวัลนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือ รูปร่างนะฮะ มัดกล้ามเนื้อของนักวิ่งพี่ๆกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มนักวิ่ง นักกีฬาที่น่าจะออกกำลังกายมาหลายปีนะครับมีความเฟิร์มมีความลีนมากนะครับ กล้ามเนื้อขานี่เป็นมัดเลยนะครับถ้า เอาตัวผมไปเทียบเนี่ยผมก็เพิ่งวิ่งได้ไม่ถึงปีนะครับ ถ้าดูใน รูปร่างของผมแล้วเนี่ยก็ยังห่างไกลจากพี่ๆเหล่านั้นอีกเยอะนะครับ ดังนั้น ในส่วนของหัวใจเนี่ยวันนี้ผมก็ วิ่งไปโดยที่ไม่มีความเหนื่อยมากนะครับก็อยู่ใน โซนสามตลอดทางนะครับเพียงแต่ จังหวะที่สมองสั่งให้ พยายาม สปีดเร่งรอบขาสินะฮะ มันมันทำไม่ได้นะครับพอทำไม่ได้ปุ๊บทำให้ เราไม่สามารถสปีดเร็วขึ้นได้มากกว่านั้นนะครับเทคนิคต่างๆนานาที่ผมใช้เช่นการบูต ดริลเข่าสูงให้กับตัวเองนะครับ ก็ถูกนำมาใช้ทุกห้าร้อยเมตรนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำความเร็วให้ดีกว่านี้นะฮะดังนั้น ผมคงต้อง ให้ความสำคัญกับความแข็งแรงนะฮะของกล้ามเนื้อขานะครับให้มากกว่านี้นะครับถ้าอยากจะพัฒนาความเร็วให้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องฝึกต่อไปฮะเพราะว่า ถ้าหากนับย้อนไปก่อนหน้านี้นะฮะประมาณ เดือนมีนาปีที่แล้วนะครับผมลงระยะสิบกิโลก็ยังได้เพสแปดอยู่เลยครับตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มวิ่งเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วนะฮะถ้านับถึงวันนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การหายใจการ ทนกับความเหนื่อยหอบนั้น ดีขึ้นนะครับแต่ กล้ามเนื้อนะฮะ ชุดกล้ามเนื้อต่างๆนะฮะเพื่อจะทำให้สามารถวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยน่าจะยัง ไม่ดีพอนะครับดังนั้นนอกจาก การให้ความสำคัญกับเทคนิคต่างๆนะครับ การคุมอัตราการเต้นของหัวใจแล้วนะครับสิ่งที่ผมเห็นว่า จะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นก็คงได้แก่การ เวทนะฮะ ให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงนะครับเพราะ ตอนนี้กลายเป็นว่าผมอาจจะเจอกำแพงความเร็วของระยะ มินิมาราธอน สิบถึงสิบสอง กิโลนะครับ อาจจะเจอกำแพงอยู่ที่ประมาณเพส สี่จุดสาม ถึง สี่จุดสี่ นะครับ ยังลงไปแตะที่เพส สี่จุดสอง ไม่ได้นะครับ ถ้าลงไปแตะ สี่จุดสอง ได้นั้น จะต้องลดเวลาให้จบ สิบ กิโลประมาณ สี่สิบสี่ นาทีนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังทำไม่ได้นะครับ สิ่งที่จะช่วยผมลดเวลาลงไปได้ก็น่าจะได้แก่การที่จะต้องให้ความสำคัญกับการเวทนะครับ ให้กล้ามเนื้อขามีความแข็งแรงนะครับ เพราะทุกวันนี้ก็สิ่งที่ทำให้ผม วิ่งเร็วขึ้นนั้น มาจากการ อดทนนะครับ การ อดทนและไม่ย่อท้อนะฮะ ทนต่อความเหนื่อยนะฮะ แต่สปีดรอบขาน่าจะตันอยู่แค่นี้นะครับ ดังนั้นก็ ผมก็คงต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ยงวันทานะครับผม และก็อันดับต่อไปก็จะเป็นรุ่น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชายนะครับผมที่จะ